เรียกไปบินตั้งแต่ตี 3:30 ตี 3:59เลย เดี๋ยวเขาไปบินกัน ก่อนแรกเขาก็จะมาแปรงฟันเลย
เอาแล้วหา
ใครอยากเห็นชื่อเกมต้องรอดูท้ายคลิปนะ
แบบที่นอนที่มึงมักแต่งเวงสีมึงก็บอก
ฮะ
แปรงฟันให้เสร็จก่อน
ทำไมเยอะจัง
แปรงเสร็จแล้ว
แปรงสีฟันเยอะมาก
แล้วต่อไปก็ต้องอาบน้ำค่ะ
นี่ไงสบู่
เดี๋ยวเรามาถูตัวกันก่อน ถูถูถู อามก็ค่อนข้างเย็นนะคะ แต่วันนี้เรารอดแล้วเพราะเราเอาน้ำอุ่นค่ะ ต่อไปมากินแครอท เดี๋ยวเขาจะ ค่อยๆสับกินเร็วๆเลย เขาจะกิน3ครั้งเขาจะกิน3เขาเรียกว่าอะไรนะ3ลูกเหรอ
มึงขึ้นเบิ้ง
โอเค อิ่มแล้ว เดี๋ยวเขาไปทำงานกัน อันนี้งานค้างก่อน
ทำไมมาขึ้นเครื่องบิน
ไป เดี๋ยวมาดูก่อนนะคะว่าเขาเนี่ย จะได้ไปกี่โมงเดี๋ยวเขาต้องเล็งเป้าไว้ก่อน โอเค เดี๋ยวเขามาดูกันนะคะว่าเขาจะได้ไป กี่โมงนะ
ได้หนึ่งแล้ว
เขายังเข้าเอดาไม่ได้เลย
สอ ง
เขาต้องรีบทำนะคะ
สาม พี่ดูตรงนี้
โอเค เขาขึ้นเครื่องที่
สี่
เขาขึ้นเครื่องที่4นะคะ
ห้าแล้ว
เขาขึ้นเครื่องที่5เนาะ
มาพี่
เดี๋ยวเราไปขึ้นเครื่องบินกัน เดี๋ยวเราจะไปดูอากาศบนเครื่องบินกันนะคะอุ๊ยแต่เราต้อง ไป จัดข้าวกล่องก่อน อาหารกินนะคะ อันนี้ เขาเอาไว้กินตอนท้องว่างเนี่ย เขาจะเอาไว้นี่เนาะ เขาเป็นคนอนิเมะ เนาะ ใครที่ นี่ไม่เอาอ่ะ เก็บค่ะเก็บ
เอาหาได้ค่ะ
อุ๊ย
รูปดาว
เราจะกินอะไรดีนะ เอาอะไรเล็ก
พี่ อุ่น
มึงอยู่
ๆเอาซูชิกินดีกว่า
พูดพี่กี้หนูเห็นอะไรด้วย
มันสิตกตุ่มซ้ำ
พี่
ฝันนะอุ่นเอาอุ่นพักกันนอนเร็ว
คืออะไรวะใครรู้บ้างคอมเมนต์มาค่ะ มันคืออะไร มันคืออีหยัง
แต่น่ากินมากเลยเนาะ
น่ากินแต่ไม่รู้ว่าอร่อยไหม
อย่าปีนไปมันที่หักทำไมที่หักแล้วนี่
เอาซูชิแค่สอง
เขากินอาหารหรูเลยนะเนี่ย ถ้าไม่หรูคือเขากินไม่หมด <laughs> คนสวยย่อมมีการจากลา เอาเข้าใจไม่ได้โอ้ยใจร้ายเกิน
เอาไปอีก เอาอีกไหมว่ามันมีรูปอะไรบ้าง
มะเขือเทศ เขาจะเอาใส่เป็นรูปหัวใจนะคะ เขาชอบ เอารูปหัวใจตอนไปจะได้มีพลัง
ไม่เอารูปประเทศไทยอะ
ประเทศไทยเหรอ เดี๋ยวเขาดูก่อนนะมีบลูเบอร์รี่ไหม ยังไม่มีจ้า
ไข่ดาว
อุ๊ย เดี๋ยวเขาเอาไข่ต้มไปกินด้วยเนาะ เดี๋ยวเขาทำรูปหัวใจก่อน
เธออย่าเอามือแหย่คอตัวเอง
เขาจัดนานมาก
นอนนอน
เดี๋ยวไปดูตอนเขาทำหัวใจเสร็จเลย มาเอาดอกไม้
ดอกไม้บ้าอะไรแม่ดาวค่ะ
ดาวนั่นแหละ มากินกันค่ะ ไม่ใจ มา <laughs> เดี๋ยวเราจะมาเอาไข่ต้มกินช่วงท้องว่าง เราอาจจะจัดไม่สวยนะคะ
ไม่เห็นจ้า คุณนาย ออกไปใส่ระบาดที่นี่
ไข่ต้ม
เราดูไหมว่ามันมีอะไรบ้าง
เราจะ
พูดแล้วก็เลื่อนดูใหม่เลื่อนดูเยอะๆเลย ดูเยอะๆเลย
เดี๋ยวเราจะ
เลื่อนดูเยอะๆเลย แค่นี้ แล้วก็เลื่อนดูเยอะๆเลย
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวเราไปหาของใส่หน่อยเอาให้มันเต็มห่อข้าวอะ เหมือนมันจะไม่เต็ม
ลองดูว่ามันมี อันไหนอีก
ตกตกตกมา
อุ้ยอันนี้ปลา
มาใจไม่ได้
โอเคงั้นลองเอาใหม่
ไม่
เอามามันอาจจะมีอันที่ดีกว่านี้ โอ้ปลาแซลมอน
ว้าวว้าวว้าวแต่หนูใจไม่ได้
แล้วไหน
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเราจะไม่ทำรูปหัวใจนะคะ
<laughs> พี่เราชอบกินปลาแซลมอนมากเลยนะคะ
มะเขือเทศคือที่หนึ่ง
จะได้หน้าสวย
โอ้โอ้ หัว เป็นตายสิบ่นอ มานอน
ต่อซิกซอว์กันไหมคะ
เกิน นอนซะ
อุ้ยชอบอันนี้ด้วยเหรอ อุ้ยอยากจะบัด
เนื้อคาเวียร์
พูดลองเปิดดูมันจะ อาจจะมีเล็กด้วย
อุ้ยข้าวปั้นอันนั้น
ฮะ
อุ้ย
พี่กี้อย่างวะ
เอาติ
คุณอยากกินข้าวปั้นไม่ใช่เหรอ
ไว้แค่นั้นก็
มันไม่
เอาซอยเฮา
อะไรวะโอ้ลูกหิน ลูกหินนี่เอง
โอเคเตรียมอาหารเสร็จแล้วไปขึ้น
ทำไมแป๊บแป๊บ ดูซิว่ามันมีอะไรที่อ่านกัน
เตรียมอาหารเสร็จแล้วไปบินปิดฝาก่อนปิดไงวะ
โอ้มีแค่นี้
สีฟ้า
ถ่ายรูป
เดี๋ยวเราไปบินกัน เดี๋ยวเรามาเล่นรอเครื่องบินกัน
อุ้ย แบบอัตโนมัติด้วย
ตุ๊ดตุ๊ด
เด้อไปเด้อ
โง่จัง เมื่อกี้ไม่มีคำมา ไม่มีคำกรอน
โง่จัง ไม่มีใครชนะเลยค่ะทีนี้
เย้ เย้
ค่ะ
ตอนนี้เล่นมันมากครับ
ฮะ
โต้ยเอาโต้ย เอาโต้ยเอาโต้ย
ตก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 ตุ้มตั้มตกตุ้มตั้ม ตกเดี๋ยวตีตุ่มเลย ตกตก เดี๋ยวตีเลย
โอ้ยแพ้ตลอดเลย ได้
ไม่อยากเอาเลยว่าอยากเอามังโกมา
สุดยอดสุดยอด ใส่เนาะค่ะ
พอแล้วพอแล้วแค่นี้เลย
ขอตัวลาไป
อย่าเพิ่ง
อย่าเลย
ขึ้นเครื่องบินยังคะ
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ขึ้นแล้วแต่
ขอตัวลาไปก่อน
เร่งซิกซองไง
ขอตัวลาไป